กินไปนี่ละ
เราจะมาห่อหมกกันอีกเช่นเคยนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นห่อหมกปลานะคะ ตัวนี้เราจะทำไปขายในตอนเช้านะคะ จะเป็น ตลาดขายส่งนะคะ เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเราจะฉีกใบตองเตรียมไว้ เรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็จะ มาทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งนะคะ รวมทั้ง ตัดตกแต่งไปด้วยนะคะ แบบนี้เนาะ ก็จะทยอย แบบค่อยๆแบบว่าทำไปนะคะ โอเค เดี๋ยวขอ เตรียมใบตองนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ วันนี้น่าจะใช้เวลาสักประมาณครึ่งชั่วโมง นะคะ
น่า น่าสิไปใส่ลูก
ก็สวัสดีท่านที่เข้ามา รับชม ย้อนหลังด้วยนะคะ เราได้ ใบตองนะคะ แบบนี้แล้วเนาะ เดี๋ยวจะทำให้ดู ห่อแรกก่อนนะคะ ยังกับอะไรเลยเนาะ มีเสียงไหมคะ ตัวนี้นะคะก็จะเสร็จแล้วเนาะ
ไลฟ์สด
ไม่ได้สูตรไก่สูตร
อืม
เอา
อืม
ต้องเก็บไว้ได้ด้วยนะ โอเค
มันเหมือนการเอาอะไรนะ มันจะมีแบบกุญแจแบบอะไรของมันอยู่นี่นะ
อืม
มันรู้สึกว่ามันมีอยู่นะตอนนั้นนะ มันจะเหมือนแบบว่าคือถอดสัญญาณการขโมยออก เหมือนคล้ายๆคล้าย
ฮ้องอย่างนี้ก็บ่ไหวเลย
กลางคืนติ
อืม
สะเดินขึ้นมา สวัสดีนะคะ
ไปลูกการบ้านเสร็จหรือยัง
เออ การบ้าน
เร็วๆมา
หลายหน้าอยู่นะ
เอาเร็วๆ บึ้ง บอกลูกเอาการบ้านออกมาเร็วๆเสร็จยังลูก เอาออกมาก่อนไปเร็ว เออเอามาป้าดูให้หนูเก่งอยู่แล้วหนู
ขยะขยะแน่ ขออีกชิ้นหนึ่งนะ เราก็จะ แบบนี้เลยนะคะ พับลงเนาะ เดี๋ยวห่อต่อไปจะพาทำช้าๆนะคะ ของหนูมีเสียงไหม เหมือนไม่มีเสียงเหมือนกันนะนี่ เป๊ะฟังแล้วเหรอ สวัสดีค่ะ
ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน ไปมันมีหลายอย่าง ไปเร็วๆ แม่ยังไม่ดู โอ้ยอย่าไปกินกัน
อ้า
นั่น
อ้าอย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่ง
อ้าอย่าเพิ่งเดี๋ยวก่อน ยังถ่ายคลิปให้
หยิบเอาหยิบ หยิบเอาหน่อยนึง
เดี๋ยวถ่ายคลิปให้เขาก่อน
เออเขาให้ บึ้งนะ ดัง เร็ว
ไม่เห็นได้ไง
ๆนะ ไปเอาการบ้านออกมา
บอกไปเอาอย่างหนึ่งได้อย่างหนึ่งอะ อร่อยไหม โอ้ อืม เลยฟังแต่ พี่จะได้ไปตลาดไหมวันนี้
ถามค่อยอยู่
อืม
บอก
มีชะอมไหม
บอกมันเลยก็สิไปซื้อหยังยังคิดบอก อีหยังนี่การบ้านแม่อ่านสิ
ห่อหมกปลาค่ะ เออ มีเสียงอยู่ใช่ไหมคะ
โอ้ยจะไปกินแล้ว
เช็คให้ทีค่ะ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวนี้คือแบบมีปัญหาว่า ไลฟ์สดแล้วบางทีมันไม่มีเสียงอะค่ะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ หนูก็รอว่าจะมีใครสักคนผ่านมาคอมเมนต์หนู <laughs> ที่เราจะคุยกันรู้เรื่องนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ที่หาซอยลูกของของลูก เนี่ย
ตัวนี้จะเป็นห่อหมกปลานะคะ จะเป็นห่อหมกแบบอีสานนะคะ ตัวนี้เราทำไปขายนะคะ โอเคค่ะ พอเราได้ ส่วนของ อาหารที่เราจะห่อไว้แล้วนะคะ เราก็จะจับนะคะ มุมใบตองขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็จับมุมนะคะ
พี่คุณ
ด้านหน้านะคะ ด้านมือที่เราถนัดเนาะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้มือนะคะนิ้วชี้กับนิ้วกลางแบบนี้นะคะ
ทำไมแบบนี้จัง ยังไม่กิน
ประกบลงแบบนี้เนาะ แล้วก็
ไม่ได้
พับขึ้นแบบนี้นะคะ
อืม
เราก็จะได้มุมแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็กัดได้เลยนะคะ
นั่น
แล้วก็จะได้ทรงแบบนี้นะ
มันตัวเองแล้วนะ นี่ไงลูก นี่ไม่ใช่นี่ไงอันนี้ไง ใจก็ยากเลย อืม เออ มีของรู้ อะไรหายไป
เช่นเคยนะคะเราก็
มีอะไรของ
จับ ไว้ให้แบบมือของเรานะคะ รองไว้ให้ มั่นคงเลยเนาะ มันจะได้ง่ายต่อการห่อนะคะ
อืม
ใบตองเราก็จะ หลากหลายนิดนึงนะคะวันนี้ ใบตองแบบ ใช้ยากมากๆเลยค่ะ โอ้ยนอนอย่างนั้นเลยเนาะ ห่อละ20ค่ะ จะวางทับนะคะถ้าไหนที่ใบตองของเรามัน บางๆนะคะดูแบบ ฐานมันไม่แข็งแรงนะคะเราก็จะรองไว้เพิ่มนะคะ เพิ่มความแน่นของเขาเนาะ พอเวลาเรานึ่ง โดนความร้อนนะคะแล้วก็มารองรับน้ำหนักตัวอาหารของเรานะคะเดี๋ยวเขาจะแบบเขาเรียกว่าอะไรคะเวลายกขึ้นน่ะมันจะทำให้มันหลุดได้ง่ายนะคะถ้าเราห่อไม่แน่นหรือว่ามันไม่แข็งแรงมากพอนะคะ ก็จะต้องห่อให้แน่นๆเลย
โอเค อืม
ประมาณนี้ค่ะ
อืม
ตัวที่พาดก็ไม่ค่อยจะมีนะคะเพราะว่าใบตองมัน มีแต่ใบตองสั้นๆเนาะ โอเค
อืม เดี๋ยวอันนี้ของไข่เหลือง อืม
วันนี้ก็จะเป็น ปลารอบใหม่มานะคะ ห่อหมกก็จะไม่ได้มีเยอะเท่าไหร่เนาะ ง่วงนอนนะคะ ว่างั้นเจอ
อ๋ออ๋อ
ยังไม่เจออะไรนะ ยังไม่เจอป้าเอ๋เลยเนาะ
ลองดูดิ ลองดู
สกลนครค่ะ
มันเป็นยังไงนะคะเป็นยังไง
อยู่จังหวัดสกลนครค่ะ
ลองดู ว่าที่หมดที่ ไม่รู้ โอ้ มดกัดแล้วเนี่ยอะไรเนี่ยไม่ได้มดละ โอ้ยมด
อ๋อไม่ค่ะไม่เคยค่ะ คุณพี่อยู่แถวนั้นไหมคะ ได้รับผลกระทบไหม อ๋อค่ะ
เดี๋ยว
จะคนละโซนอยู่ค่ะ
เอาแล้ว เอา
น่าสงสารคนที่อยู่แถวนั้นนะคะ อ๋อ ตัวนี้เป็นปลาเป็นหมกปลาค่ะ อืม ตัวที่ตักอันนี้เนาะ ที่เห็นเป็นชิ้นๆก็จะเป็นชิ้นของ เนื้อปลานะคะ แล้วก็จะเป็นผักที่เราใส่ลงไปนะคะ อ๋อใช่ไหมคะ เออเนาะ เออพูดถึงก็เหมาะเลยนะคะ สามารถห่อใบแบบ เออ อย่างว่าค่ะอยู่คนละที่เลยนะคะ หน้าร้อนนะคะ ก็จะมี แบบ แขกไม่ได้รับเชิญมานิดนึงนะคะ แบบเหมือนแบบร้อนๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องพยายามแบบว่าไอ้นั้นไปด้วยนะคะ
เอ้าลาแล้วละติ แล้วเราบอกมีอันเดียวนี่บอก เอาไปเก็บในอันนั้นก่อนเด้อ เอาไปเก็บในกระเป๋าอีล่าก่อน มันคือแล้วเร็วเนี่ยบักไงมิงมิงมิงยัดเอาบ้านนี่จะกี่ฝุ่น อ้าย ไปฝุ่นรถไม่ละ มิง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 
ถ้าเราตัดแล้วนะคะ เขาก็จะ เป็นทรงแบบนี้นะคะ ก่อนที่เรา เอ๊ย หลังจากเรานึ่งเสร็จแล้วนะคะ เราถึงจะมาตัดให้เขาเป็นรูปทรงแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปขึ้นนึ่งเลยนะคะ หอม กำลังห่อ สองอย่างพร้อมกันนะคะ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นห่อ ไข่ปลานะคะ ตัวนั้นก็คือจะตักใส่กระทงที่เราเย็บไปเลยนะคะ แล้วก็ขึ้นนึ่งที่หลังบ้านไปเลยนะคะ พอดีตัวนี้เสร็จนะคะ ตัวนั้นเขาก็จะใกล้จะเสร็จพอดีนะคะ ก็จะ ทำในเวลาไล่ๆเลี่ยกันนะคะ จะได้ทำต่อกันไปเลยนะคะ วันนี้ก็จะมาแบบ สั้นๆนะคะ จะไม่ได้อยู่นานเท่าไหร่เนาะ ก็มาแวะทักทายนะคะ สักแป๊บหนึ่งนะคะ ก็จะ ต้องไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ กำลังห่อหมกอยู่ค่ะ ห่อหมกปลาค่ะ หรือว่าหมกปลาสั้นๆก็ได้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นแบบ อีสานนะคะ สูตรแบบอีสานเนาะ เราก็จะห่อ แบบนี้นะคะ แล้วก็ไปนึ่งให้เขาสุกนะคะ เราจะปรุงรสมา ครบหมดเลยนะคะ แล้วเราก็จะ นำไปขึ้นนึ่งให้สุกนะคะ ก็คือจบ ขบวนการนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะ ทำการแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรคะ เดี๋ยวอัดคลิปนะคะ ตอนขณะห่อหมกเนาะ เพราะว่าตอนนี้นะคะทำเป็น สูตรนะคะ แจกสูตรตัวห่อหมกตัวนี้นะคะ แล้วก็จะมาแนะนำวิธีการห่อด้วยนะคะ ก็เลยจะตัดช่วงนี้นะคะ เพื่อจะมา ถ่ายทำคลิปนะคะ อีกเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปเลยนะคะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะ